โอ้อันนี้เพียเด้อพี่น้องเพียอ่อนเด้อพี่น้อง
อะไรนะ
ขี้เพียอ่อนครับพี่น้อง
ขี้เพียว
ขี้ขี้ขี้เป็นเป็นขี้เพี้ยขี้เพี้ย
อะไรนะ
ขี้
ขี้เพีย
เออ
อุ้ยผมหลอกกูรู้อย่ามาหลอกผมจะเอาขี้เมื่อกี้เอาขี้
เอา เอาบักนี่แม่
อุ้ย
มาใส่ให้กินได้ยังไงกูอ่ะไม่ไม่ว่าเป็นต่างชาติแต่ผมมาอยู่อีสานผมรู้ประเพณีอีสานเขาไม่กินขี้
อ้าว โอ้โหมาพี่น้องมื้อนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ยินดีต้อนรับไดมอนด์เข้าจังหวัดสุรินทร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ อ่าพี่น้องสวัสดีครับรับชมอยู่จังหวัดใดเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเนี่ยเด้อครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่งกับอมโอ
โป่งเหลืองครับพี่น้อง
อันนี้รู้ไหมว่ามันคืออะไร
เอ้ยผมก็มีชื่อนะเว้ย
ไดมอนด์เหรอเออ
เอออินเตอร์ <laughs> พี่ดำ
เออ พี่ดำอันนี้รู้ไหมว่ามันมันคืออะไร
เอานี่ก็คืออาหารดิบ
เขาเรียกว่าซอยอะไรนะ
ซอยจุ
ซอยจุยูยูชอบอาหารอีสานใช่ไหม
ก็ชอบอยู่ชอบอยู่นั่นแหละชอบอยู่
เออแต่อันนี้มันเป็นอาหารถ้าถ้าเปรียบเทียบเนาะก็เป็นอาหารแบบ ถ้าอยู่ในเมืองหรืออยู่ในอะไรแต่ละแต่ละพื้นที่มันกินไม่เหมือนกันเข้าใจไหม
ครับครับครับ อ๋อแสดงว่านี่ก็แบบสไตล์สุรินทร์
อ่า ถ้าเป็นอีสานอ่าถ้าเป็นอีสานก็คือโซนอีสานแต่แต่บางคนก็ไม่ได้กินนะ
ครับ
แต่สำหรับคนที่กินเขาจะบอกเขาจะเปรียบเทียบว่าพิซซ่า
เอาพิซซ่า
อ่าถ้าของของดีเลย
ว้าว
เออแต่สำหรับคนไม่กินเขาก็ไม่กิน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่า คนไม่กินก็มีไม่ไม่ได้ว่ากินทุกคน
ไม่กิน อ๋อ
อ่าคนอีสานแต่ก่อนผมก็ไม่กิน
อืมอื ม อืม
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ติดแล้ว
แก้วขมอำลำนี่นะ
ไม่แต่ผมเมื่อก่อนก็ไม่กินแล้วตอนนี้ก็ยังไม่กินเลย
เหรอ
อ่ากินอยู่กินอยู่
อยู่มาอีสานอยู่ต้องลอง
ผมก็ใช่
อยู่ชอบวิถีวัฒนธรรมอีสานใช่ไหม
ชอบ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 
เมื่อนี้ไดมอนด์มา จังหวัดสุรินทร์พี่น้องเอาอมโอซิมเบิงซิมเบิงซิมแก้วเบิงซิมแก้วซิมแก้วเบิง
อืม
อืม เป็นยังไง
จืดแบบบ่ทันใส่ขี้เพียบ่
ใส่ขี้เพียบบ่เออปาดปาดปาดใส่
เออนี่นี่ขี้เพียปัด
ปาดใส่
ขี้เพีย
โอ้อันนี้เพียเด้อพี่น้องเพียอ่อนเด้อพี่น้อง
อะไรนะ
ขี้เพียอ่อนครับพี่น้อง
ขี้เพียว
ขี้ขี้ขี้เป็นเป็นขี้เพี้ยขี้เพี้ย
อะไรนะ
ขี้
ขี้เพีย
เออ
อุ้ย
เอา
เมือง คุณยังเรียกว่าพีเคียแล้วคุณเอามาใส่ปุ่มนั่นแหละก็รู้อยู่
เอา
จะมาหลอกให้กินขี้นี่นะ นั่นก็คือขี้แล้วจะเอาใส่อาหารให้กินได้ยังไง
เอา
อุ้ย
ขี้เพี้ย
มันขี้มันไม่สมควรกินไม่ต้องมาหลอกไม่ต้องมาหลอกผมหรอกไม่ต้องมาหลอกผมหรอกกูรู้อย่ามาหลอกผมจะเอาขี้เมื่อกี้เอาขี้
คุณไม่รู้ ขี้เพี้ยขี้เพี้ย ขี้เพี้ย เอา เอาบักนี่แม่
อุ้ย
มาใส่ให้กินได้ยังไงกูอ่ะไม่ไม่ว่าเป็นต่างชาติแต่ผมมาอยู่อีสานผมรู้ประเพณีอีสานเขาไม่กินขี้จะเอาขี้มาใส่อาหารแล้วหลอกคุณให้กินได้ยังไง
อ้าว จะกูสิอธิบายยังไงโอ้ยบักดำ
ดำพ่อมึงดิ
กูสิใส่ขี้เพี้ยแม่
โอ้ ยจะเอาขี้มาใส่ให้กูได้กินนะ
เอา
กูเป็นคนอีสานแล้วกูรู้เบิร์ด ไม่ต้องมาหลอก
เอา มึงหูเบิด
ไม่ต้องมาหลอกกู
กูใส่ยังวะหัน
มาขี้เอาขี้เพี้ยขี้เพี้ยขี้เพี้ยคุณยิ่งบอกเลยขี้เพี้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 ยแม้แต่ไข่ไก่ที่หูหูฟังไม่รู้แล้วก็รู้ว่าขี้เพี้ยคืออะไรเอาใส่แล้วมันก็เหม็นปี๊ปีโอ้ย
โอ้โหบักหมามึงบักหมามันยังกินเหรอ
อะไรทำ มึง เออแสดงว่าแสดงว่ามึงกำลังจะหาว่าครูเป็นหมามากินได้ครูก็ต้องกินได้ถูกปะ
เออ
เอาเอา
อีเวน
ลักษณะแบบนี้แสดงว่ามึงอยากจะมีมีเรื่องจริงๆใช่ไหม ไอ้โคยเอ้ยสัตว์โอ้ย
เออ มึงหูจักขี้เพี้ยบ่มึงหูจักขี้เพี้ยบ่
มึงจะมาหลอกกูกิน
ขี้เพี้ยมัน
แล้วมึงก็มึงก็ไม่พูดด้วยมึงก็นั่งดูอยู่อ่ะไอ้เวน
ก็ขี้เพี้ยแหม่ขี้ที่มันกินได้มันขี้อ่อน
ถ้าคู่เก็บมามึงกินได้ใช่ไหม ถ้าเก็บมามึงกินได้ใช่ไหมเดี๋ยวกูดูขี่เพียขี่เพียอยู่ไหนอุ้ย เวน มึงโชคดีมัน
ดำเอ
มั้นหายไปไหน
ยมึงบ่หูเรื่องอีหยังมึงจะอันนี้เนาะ
บ่หูอีหนูอีเหน่ไหม
ถ้ากูเจอ
เอ้ย
มื้อนั้นเขาก็ลาบปลาใส่หมดแดงมึงก็ไปสาดของเขาทิ้ง
นะมึง ถ้ากู ถ้ากูเจอนะมึงกินแน่ๆเอ้ยขี่เพียขี่เพียอยู่ไหนอะเอ้ยไอหมาเอาไปแล้ว สรุปก็คือมันมองกูเป็นเป็นไอหมาใช่ไหม หมามึงก็ยังมากินอยู่ไม่อายปากเลยละหมาไอ้เวนอุ้ยไอ้คุยมาไงนี่มานี่มานี่มานี่ อุ้ย ลึ่ง สันดานหมา ไอ้เวน